ได้เจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่มันกินอยู่นอนใช้ชีวิตด้วยกันคือสามเดือนแล้วใช้ชีวิตอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมง work คือ work ไม่ work คือไม่ work อะฟันธงเลยอะก็เลยคิดว่าถ้าไม่รอดกลับมาก็ต้องบอกเลิกแหละ รู้เลยมันเป็นทริปพิสูจน์ว่ามันจะเสียเวลาหรือไม่เสียเวลากับคนนี้นึกออกปะ plan ก็ก็มีการคุยกันค่ะตั้งแต่ช่วงวันเกิดแล้วค่ะจริงๆเขาก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วดิวก็ชอบเที่ยวเนาะเขาก็บอกว่าโอเคไปอเมริกากันอะไรเงี้ยเขาก็ plan ทุกอย่างเลยเอาจริงๆทริปนี้ดิวไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะพี่ฟิไม่ได้รู้ว่าว่าจะไปไหนบ้างไปทำอะไรบ้างไม่รู้แบบไม่รู้จริงๆแค่รู้ว่าไปอเมริกาประมาณสามเดือนแบบแรกไม่ได้ตกใจพอรู้ว่าอเมริกามันไกล อย่างเงี้ยพอสามเดือนสำหรับเราพอมันเป็นตัวเลขก็ไม่ได้นานนะแต่พอไปอยู่จริงๆอ่ะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยก็นานนะคิดถึงหมาด้วยคิดถึงบ้านคิดถึงอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาการ plan ของเขาคือ Microsoft Excel อย่างนั้นนะคะ แบบทำเป็น Excel ตารางอะเช่นแบบสมมุติว่า Monday ที่สิบห้า สีเขียวคือกิจกรรมสีเหลืองคือร้านอาหารสีแดงคือที่พัก สีฟ้าคือการเดินทางเช็ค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 แล้วมาเป็นบล็อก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 อย่างนั้นเลยอะ มันวัดใจนะคะ ก็ไปอยู่แล้วมันไม่มีเพื่อนมันไม่มีใครอะไรเงี้ยได้เจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่มันกินอยู่นอนใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเอาเอาง่ายๆเราแค่คิดสมมติว่าเราไปทัศนศึกษากับเพื่อนอะแค่ สามสี่ วันเรารู้นิสัยเพื่อนเยอะขึ้นเลยนะคนนี้มีน้ำใจไม่มีน้ำใจสมัยเด็กๆนี่สามเดือนอะมันรู้อยู่แล้วอะก่อนไปคิดเลยค่ะว่าแบบ <coughs> ถ้าทริปนี้ไม่รอดคือรู้เลยว่าไม่รอด คือสามเดือนแล้วใช้ชีวิตอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมง work คือ work ไม่ work คือไม่ work อะฟันธงเลยอะก็เลยคิดว่าถ้าไม่รอดกลับมาก็ต้องบอกเลิกแหละ ถ้าไม่ใช่กลับมาต้องบอกเลิกแหละเพราะว่าสามสิบเอ็ดแล้วรู้เลยมันเป็นทริปพิสูจน์ว่ามันจะเสียเวลาหรือไม่เสียเวลากับคนนี้นึกออกปะ <laughs> ก็เลยแบบก็เลยคิดแนวนั้นไว้เลยแล้วก็พูดกับเขาด้วยนะเขาก็แบบแอบอึ้งกับแล้วก็นั่นพอดิวก็พูดตรงอะว่าแบบเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูทริปนี้เลยนะว่า work ไหมถ้ามันไม่ work out ขึ้นมาก็รู้นะว่ากลับไปเราก็คงต้องคุยกันอะไรเงี้ย พูดตั้งแต่กดดันตั้งแต่เริ่มทริปเลยเขาบอกเขากดดันมากเลยอะ ไปต่อก็โอเคนางก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงสารช่วยแบกกระเป๋าดิวซะสงสารเลย <laughs> มันสามเดือนเสื้อผ้าก็เยอะของก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็ต้องยกก็ต้องอะไรเองแล้วต่างประเทศมันดูแลตัวเองไงโอ้สงสารจัง ก็ไม่ได้ปฏิเสธ ว่ามันไม่ใช่แต่ แต่เปย์แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่คนนี้มันคือคำว่าเปย์ดิวก็ต้องยอมรับเขาก็เปย์แต่เขาก็เปย์โดยการที่ เที่ยวไงคือแฟนดิวคนนี้เขาไม่ได้เปย์เช่นแบบอยากได้กระเป๋าอะไรรองเท้าอะไรไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยสิ่งของอะแต่มันเปย์ด้วยการที่พาดิวไปแบบ เปิดโลกกว้างถ้าทุกคนรู้จักดิวดีก็จะรู้ว่าดิว ผ่านอะไรมาเยอะมากอะแบบแบบนักการเมืองก็เคยนั่นนี่ก็เคยอะไรอย่างงี้ถูกไหมคะเขาก็เลยพยายามเปย์ดิวในการที่พาดิวไปเห็นโลกอะไรใหม่ๆซึ่งตั้งแต่ตอนแรกที่เราคบกันเขาก็พูดอยู่แล้วว่าแบบเออเขาอยากจะโชว์ I will show you the world อะไรอย่างเงี้ยแบบอยากพาไปแบบเปิดโลกให้เห็นโลกอะไรเงี้ยซึ่งเออเขาก็ทำได้อย่างที่เขาพูดจริงๆ